เอานะครับ ก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ มากับ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะฮะ และคอนเทนต์ของผมเนี่ย ตอนนี้เรียกว่าฮอตฮิตสุดๆก็คือเจ้าเซล UL นะครับ รอบนี้เนี่ยทำการ buff พี่แกมาแบบว่า ห้า เท่าตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ห้า buff ของผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะ นี่คือทีมของผมเลยนะครับ จะเป็น ห้า ตัว Zenkai buff ที่โดนเซลล์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เนี่ยคือโดนครบทุกตัวเลยนะ ตัวแรกก็จะเป็นเซลล์นะครับ นี่ vegeta goku แบ็ก ซามัส และก็เซลล์อีกอันหนึ่งนั่นเอง ก็จะมีทั้ง Regeneration Future Powerful แล้วก็ Powerful แล้วก็ Android เนี่ย คือมันมี buff หลากหลายเหมือนกันนะครับ เจ้าเซลล์ตัวนี้เนี่ย ได้ buff มาครอบคลุมมากๆ แล้วก็ สาม ตัว main ที่จะนำไปเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซลล์เวอร์ชันตุยเกิดได้ตัวนี้นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมาอาเจ้า vegeta เกรด F หรือว่าลิงยักษ์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าตัด combo คนอื่นได้ดีพอสมควรนะครับ ถือว่าพอใช้งานได้เลย ในส่วนของการ์ดนะครับของเซลล์ผมจะใส่เป็นสามใบนี้ มีคนถามว่าเรื่องการ์ดเนี่ยหายังไงด้วยนะครับ ให้คนเนี่ยจิ้มที่ตัวละครที่คุณอยากหาการ์ดนะ จากนั้นกดรูปดาวนะครับ ตรงนี้ขวามือ มันจะมีการ์ดแนะนำขึ้นมาให้นะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะใส่การ์ดอะไร แนะนำว่าให้ใส่ตามที่เกมมันบอกไปก่อน อ่า แล้วกดคำว่า equipment นะครับ นี่รอมันโหลดแป๊บนึงนะ หน้านี้มันจะโหลดนานนะครับ นี่มันจะมีรูปการ์ดขึ้นมาเลยนะ คือบางทีเนี่ยมันก็แนะนำการ์ดเราได้ตรงใจ บางทีมันก็ไม่ตรงใจนะครับ คุณก็จะต้องมาเช็คเองด้วยนะ อย่างใบแรกเนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับ เซลล์ตัวละครนี้เนี่ยบวก blast เนาะ เพราะงั้นเนี่ยผมก็จะให้ค่า blast เขาเยอะๆ อันนี้ก็ blast สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย หมัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมความถึกด้วย ใบถัดมานี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนี่ blast สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกทางการฟ้าและ ultimate ใบเนี้ยถือว่าดีมากๆ และใบสุดท้ายก็คือใบของเซลล์มันเองเลยนะครับ ผมก็เพิ่งได้มานะ ตีซุนแฟมแรง บวก blast บวกความถึกนั่นเองนะครับ ก็สามใบนี้ผมคิดว่า perfect ระดับหนึ่งสำหรับเจ้าเซลล์นะครับ แต่มันจะมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เป็นใบฟรีเข้ามาตอนนี้เนี่ยสามารถหาได้ในเรียกว่า pvp นะครับ ใบนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะ บวก damage blast ค่อนข้างจะเยอะนะครับ บวกเป็น True Damage ด้วย ก็เป็น damage หลักใน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ True Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์รวมๆก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่า True Damage เนี่ยแยกออกไปนะ เพราะว่า damage True Damage เนี่ยมันจะแรงมากๆเลยนี่นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ เรื่องทีมแล้วก็การ์ดเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าไอเซลล์พวกนี้เนี่ยมันจะสามารถแบกทีมผมได้มากแค่ไหนกันนะ Let's go มาในเกมแรกกันเลยนะครับ เกมแรกเหมือนจะเจอกับเป็นทีมอะไรสักอย่างเหมือน Fusion Warrior นะครับ แต่เอามาจินบูมาด้วยนะ มาจินจิต้าหรือบูนะดูสถานการณ์ก่อนนะครับ จังหวะนี้blast ไปก่อนแล้วโดนด้วยนะครับ สวยงาม อ้าว ตรงนี้เนี่ยเราทำ damage เขาแรงมากๆเลยครับ แต่ว่าผมยัง change ไม่ได้ และเขา double change เลยนะ เหมือนเขารีบ change มากเลยนะครับ มา เรา change รัวๆไปเลยนะครับ เซลเนี่ยคือทำ damage ได้ค่อนข้างจะแรงแล้วก็อู้ฟู่มากๆ แต่ว่าผมเนี่ยโดนเพิ่มค่าการคีนะครับ เราก็เลยไม่สามารถจะไหลต่อได้แล้วนะ ต้องดูสถานการณ์ก่อน อ้าวมาแล้วใต้หมัดกัน ไปเลยนะครับ พลังแมลงสาบของเรา อื้อฮือกางปีกชนจอแล้วไง ชนะนะครับผม สวยงาม ตุ๋ยทองแล้วเตะทิ้งไปเลยนะครับ พุ่งเข้ามา ตรงนี้เนี่ย Unit Gauge ใกล้เต็มแล้วนะครับ ต้องยื้ออีกนิดนึง สวย งี้คือตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โฮ ใบเดียวพอ มาจิน vegeta ไม่ต้องเล่นนะครับ ไม่ต้องเล่นนะ โอ้โฮ แม่งตัวฆ่าจริงๆเลย เรียบร้อยครับ ตายไปอีกตัวหนึ่ง อื้อฮือ กูก้านคอกัดแล้วยิงทิ้ง อ้าว ชักปลั๊กยังอะครับ นั่นไง <laughs> มันไม่มีใครอยากจะเล่นด้วยแล้วครับ damage มันขนาดนี้อะนะ ถัดมานะครับเป็นทีมไซย่านะ ทีมนี้น่าเล่นนะครับ เอาจริงๆเนี่ย ผมอยากได้คูณสามมากกว่าคุณไดมะนะครับ เสียดายผมไม่มีทั้งคู่เลยนะ มาดูสถานการณ์แล้วหลบได้นะครับ หลบมาก่อนแล้วยังไงโดนด้วยสวย ใบหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมากๆนะครับ หักไพ่ลงมา โอ้โฮ สองใบเลยถือว่าหักเยอะสุด แถมมีจั่วไพ่ช้าอีกนะครับ อ่า เรา double tap ไปนะครับ การ์ดเขียวไหม ไม่รู้มีการ์ดเขียวหรือเปล่า โอเค มาการ์ดมาตอนนี้นะครับ ไม่เป็นไร พอได้อยู่นะครับ เชน vegeta นะครับ เพราะว่า vegeta เนี่ยมี drop ไพ่เขาหนึ่งใบ พร้อมกับล็อกไพ่เขาหนึ่งใบด้วยนะครับ แล้วก็เอาเซลล์เนี่ยไปจั่วไพ่ช้าอีกนะ นี่คือเซต combo ที่ผมเนี่ยตั้งใจจะเซตเอาไว้นะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการตัด combo ให้เขาเนี่ย ไพ่หรือว่าอะไรเนี่ยหายไปค่อนข้างจะเร็วนะครับ อ่ะ แต่ว่าไอ้เจ้างูสามนี่มันดันล้าง buff ซะหมดเลยนะครับ มันกลายเป็นเวอร์ชันปกตินะครับ หลบได้ครับ เรียบร้อย รอจังหวะข้างนะครับ แล้วหวานเจี๊ยบ กด main ให้น้องเซลก่อนนะครับ จะได้เอาเซลอีกตัวหนึ่งมาใช้นั่นเอง มา เดี๋ยวเราเชฟเลยนะครับ แล้วมันหักไพ่เราไปสักสองใบเลย แม่งเอ้ย หักไปเยอะมาก ชาร์จไม่ติดอีกแล้วนะครับ เกมคะดองคะแดงกับผมอีกแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ultimate ไปไดมะตายแน่นอนนะครับ ไม่มีทางที่ goku ไดมะจะรอดได้เลย ด้วยขนาดตัวและทรงผมของมันเนี่ยไม่น่าจะสู้แมลงสาบสีเขียวอย่างเราได้นะครับ มา tap ไปเลยนะครับ tapping ไปเลยนะครับ เจอพลังมิว เอ้ย เขาเรียกแมลงสาบ mutant หน่อยนะครับ ยิงทิ้ง คลื่นเต่าแบบ full power ตาย ถ้ามันยิง เอ โอ อี โดนทั้งทีมด้วยนะ จะดีมากๆเลยนะครับ ท่ามันยังแรงอยู่ นี่เนี่ย รอ dodge ไม่ได้นะ คนนี้เขานิ่งนะครับ หมัดเข้าไป โอ้โห โดนจนได้ จังหวะนี้เดี๋ยวล็อกไพ่เขาก่อนนะครับ แล้วก็ทำเนี่ยให้ damage เขาเบาลงนะ ล็อกไพ่ ล็อก Rising นะครับ แล้วก็ drop ไพ่ นี่จั่วช้าลงไปอีกนะครับ ต้องแปลงร่างแล้วล่ะ แปลงร่างเลยไหม โอ้โห มันเอาเซลล์เราตุยเลยนะครับ เราฟื้นจากความตายขึ้นมาทีนึง มา ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ อย่างไร แล้วยังไง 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 ชื่อปุ๊บ อะ ชื่อปั๊บ อ้าเหย หลบมาก่อนหนึ่งที แล้วต่อยตามไปเลยนะครับ มา รอจังหวะดีๆ เก้าแปดเก้า โอ้โห nice ชนะนะครับ ช่วงหลังคือกดชนะบ่อยก็เริ่มภูมิใจในตัวเองบ้างนะฮะ มาเลื่อนขึ้นหน้ามาก่อนหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวน่าจะหักไพ่แล้วนะให้ผมเดานะครับ ชาร์จฟ้าไปเลยนะครับ ผมคิดว่าก๊อตน่าจะเชสไง นี่ไง แล้วเรายิงแรง ปะ ตายนะครับ พลาดหนึ่งครั้งเท่ากับความตายเลยเนี่ย feel เหมือนเขากำลังสู้กับบอสนะครับ อื้อฮือ โดนเราเข้าไปพลังแห่งบอส ชักปลั๊กไหม โอ้ ไม่ชักนะครับ ปล่อยตุยไปเอง อืม ตุยตามธรรมชาติด้วยพลังแมงสาบแทน ถัดมานะครับเป็นไฮบริดนะ ผมว่าน่าจะไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริดผสม Fusion Warrior โกจิต้าเป็น leader เองนะครับ เขาคิดจะเอาทั้งใหม่มาแก้เรางั้นเหรอ ไม่ใช่ทั้งใหม่ทั้งเก่า Zenkai นะครับ คิดจะเอามาแก้เรางั้นเหรอเนี่ย มันแก้ไม่ได้นะครับ ตัวมันคนละเกรดกันเลย มารอจังหวะนะครับ change เป็น vegeta นะครับ ล็อก Rising เพิ่มค่าการ์ดจ่าย debuff ต่างๆไปนะครับ ให้เขาเล่นยากขึ้นที่สุด อ่ะ พอมันไม่ได้เราก็ change นะครับ โอ้โห ไปยังไงนะครับ อื้อฮือ โดนต่อไปยาวๆนะฮะ หมดแล้วนะครับ เรียบร้อย แทบไปเลยนะครับผม นี่แน่ เรียบร้อยโดนเรานะครับ หวังว่าการ cover change ผมจะยังไม่หมดนะฮะ ถ้าหมดมาตอนนี้นี่คือง้ามใส่เรียบร้อยหมดแล้ว โอ้โห มัน change เลยนะครับ อื้อฮือ แม่งเตะขี้เรา ยังไงผมคิดอยู่นะว่าจะรับดีไหมครับ เอาเซลล์แดงอีกตัวมารับแล้วกัน ดูเหมือนน่าจะทนได้นะ โอ้โห เหลือไว้ปิ่มหนึ่ง โอ้โห กดเมนไม่มีเลือดเติมนะครับ โดนกูตาย พลาดนะครับ นึกว่ามันจะเพิ่มเลือดขึ้นมาด้วยสักนิดนึงไม่เพิ่มเลย น่าจะแถบต้านไปก่อนนะครับ คำนวณผิดพลาดนิดหน่อยนะ และยังไงหมัดเข้ามานะครับ เราต่อยสวนกลับไปทันทีแต่เขาหลบได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ยังพอไหวอยู่ไหวชิว มาเบต้าจ่าย debuff ไปก่อนนะครับ ล็อก Rising ห้าม Rising นะฮะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ มีคนดูมาครึ่งคลิปแต่ยังไม่ได้กดติดตาม โอ้โห น้ำตาจะไหลแบบอ้าปากมันชอปเปอร์ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ยิ้มปริ ไม่เขา Rising ไปนะครับ โดนฟัน Endurance แตกไปแล้ว แล้วอย่างนี้ combo หลุดนะครับ ไม่รู้เขารู้หรือเปล่าแต่เรารู้นะครับ การ์ดเขียวระเบิดพลังนะ กินไก่ฟรีเลยนะครับ ท่านี้ผมชอบมาก สาเหตุหนึ่งสาเหตุที่เลือก vegeta ตัวนี้มาเลยนะครับ ท่ามันกินไก่แหละ มาใส่ blast ไปเลยนะครับ ถ้าไม่ change ตุยนะ โอ้โห ปล่อยตุยว่ะ นี่เนี่ยเรา nullify นะครับ เรียบร้อยหลบมาได้งี้การ์ดฟ้าไปเลย ผมหวังว่าใบเดียวจะปิดชีพได้ อาจจะหวังมากไปนิดนึง อ้าว มันแรงนะแต่ขาดนิดนึงนะครับ ต้อง change หนีนะครับ ตรงนี้ไม่ได้นะ อย่าฝืนนะครับ อย่าฝืน อ้าว มายืนมองหน้าอย่างนี้ยังไงดีนะครับ หลบเป็น vegeta มาก่อน แล้ว blast ไปนะครับ ไม่โดนไม่เป็นไร ตรงนี้อย่างไรดีครับ ดูสถานการณ์ก่อนยังไง อ้าวเหอะต้านหมัดกันไปนะครับ มาเราชนะหรือเปล่าชนะด้วยงดงามนะครับ ได้ตุ้ยท้องฟรีทีนึงก็ถือว่าคุ้มนะ และเอา blast ไปเลยนะครับ ยูนิเกตออกไปก่อนนะ ไป แล้วยังไงครับ quick move เข้ามาแต่เราแก้ได้นะ หลบนะครับ กินไก่ฟรีอีกหนึ่งดอกครับผม อร่อยเจี๊ยบ อือหือ จังหวะนี้จะหมัดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ change เป็นเจ้าเซลล์เนี่ย ลงมาทำ damage เลยนะครับ ผมคิดว่าใบเดียวน่าจะตัวตุยได้อยู่นะ เฮ้ย มันแรงไง แล้วแถบมานะครับ โอ้โห แถบแบบคนไม่มีใจซะแล้ว ใจไม่มีแบบนี้ก็ต้องตุยนะครับ อื้อฮือ ยังไง เรามีทั้ง Ultimate มีทั้ง Rising นะครับ ผมคิดว่าไม่ตีแล้วมันเสียเวลานะครับ Rising ไปเลยแล้วกัน อย่างน้อยเนี่ยมันก็เลื่อนหมดตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหลบไม่ได้นะ ยังไง หลบได้ไหม โอ้โห มันจะยืนนะครับชายคนนี้ มันจะไม่ตายนะครับ มันจะไม่ยอมตาย มันจะเหนียวแน่นไง แล้วกดเมมันเลยนะครับ ขู่แล้ว ขู่นะ นี่ไง หลบ เรียบร้อย โดน Ultimate เนี่ยฮะ อื้อฮือ ต่อให้เขาจะไม่ตายจาก Rising เนี่ย เขาก็ไม่ตายจาก Ultimate สุดเท่ของเราอยู่ดีครับ แท็บไป แท็บที่จอไป แท็บ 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 ไปเลยครับ เรียบร้อย พลังของเซลล์มันโอเวอร์นะ ถัดมาเป็น Powerful นะครับ รอบนี้ แล้วเขาเปิดมาด้วยเซลล์นะครับ เรียกได้ว่าช่วง สอง เกมท้ายๆเนี่ยผมสนุกมากๆเลยนะฮะ สู้กับคนพวกนี้นี่คือมันเก่งจริงๆ โอ้โห โดนดักจังหวะไปก่อนหนึ่งทีนะครับ มาโดนบลัสยัดไปนะครับ ยังพอไหว จ่าย debuff ไปก่อนนะครับ ล็อกไพ่ล็อกอะไรไว้ก่อน เอาหมด เรียบร้อยมันหลบเราได้เว้ย โอ้โห เรา double jump นะครับ ผมว่าผมต้องเลิกฝึก double jump ได้เลยครับ คือการ double jump เนี่ยแม่งมีผลเสียหลายรอบมากแล้ว ไป change ก่อนเลยนะครับ คือเหมือนว่าเขาจะมีต้านทานเรื่องจั่วไพ่ช้านะ แล้วผมไม่น่าจะทน damage ได้นะครับ นั่นไง change ไม่ได้ด้วย มันเอาเราสุดเลยอะ มาหนึ่งเราเสียเซลล์ล่าง phase ไปแล้วนะครับ โอ้โห ไม่คุ้มเลย อ้อเฮ้อจำผิดนะครับเนี่ย คือประเด็นในการเล่นเซลล์เนี่ยมันจะมีข้อเสียไงนะครับ คือตัวแม่งเหมือนกันเลย ผมไม่รู้ว่าเล่นเซลล์ตัวไหนอยู่นะครับ บางทีเนี่ยผมไม่ได้มาโฟกัสว่าตัวละครเราเนี่ย มันเป็นตัวไหนนะครับ คือแม่งเหมือนกันเลย ชิบหาย พลาดจริงๆ มาลดคีย์ลองไพ่อะไรเข้าไปก่อนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยทำประโยชน์ให้สูงสุดไปนะ โอ้โห แม่งการฟ้าอย่างนี้ตายนะครับ เบต้ามันมี Endurance น่ะ แต่ว่ามันทนไม่ได้นะครับ มันมี Nullify ปาไปหนึ่งทีนะครับ แล้วคนนี้เขามาทรงเชิงเข้มซะแล้ว เราเจอของใหญ่เขาแล้วนะครับ สู้ยากแล้วทีนี้ แถบไหม แถบมานะครับ ผมเชฟเป็นเซลล์อีกดอกหนึ่ง เรียบร้อยรอจังหวะข้ามจนสุดนะครับ รอบนี้ในใจแข็งแล้วไง เริ่มแข็งไง มา แต่วันนี้เราเล่นเป็นเซลล์ ยู แอล นะครับ ผมยังลงเอ้ยยังหลงเลยนะว่ามัน ยู แอล หรือมันตัวธรรมดานะครับ มาตีไปก่อนหนึ่งใบถือว่าแรงมาก ตีไปก่อนอีกใบหนึ่งถือว่าแรงสุดๆ ตรงนี้ต้องหมัดแล้วนะครับ การเป็น change ลงมานะ ตรงนี้เนี่ยไม่รู้จะ change หรือเปล่า blast วัดใจนะครับ มัน change จริงด้วยแม่งเอ้ย คือด้วยการฟ้านะครับ คืออยากวัดไงว่ามันจะเอาอะไรมานะครับ มา แล้วผมหมัดสุดระยะนะ ไม่หลอกลวงใครๆนะครับ ไม่ใช่พวกขี้จูเบเบ้นะ นี่ blast ยัดไปเลย แล้วการ์ดฟ้าหนึ่งตัวผมคิดว่าจุยซี่อะโรเซตมีโอกาสตายนะ อื้อหือผมว่าตุย นั่นไง เรียบร้อย ระเบิดไปนะครับโรเซต แท็บไปก่อนนะครับอายะเราเปลี่ยนตัวทันอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ผมว่าน่าจะทันนะโอ้โหแต่มันหลบไม่ทันไงแม่งเอ้ยคิดว่านี้เนี่ยน่าจะเป็นเซลล์เวอร์ชันตุยเกิดนั่นไงตายเลยนะครับแม่งพลาดพลั้งเลยเราตอนผมเล่นเนี่ยผมลุ้นมากๆเลยครับว่าผม change ทันหรือเปล่านะครับไม่รู้นี่มัน UL หรือมันคือ Sparking ต้องรอดูก่อนนะโอเคเมื่อกี้มันคือ Sparking ที่ตายไปนะครับผมสามารถ change ได้ทันเวลาพอดีมาจังหวะนี้ สองหนึ่ง นะครับไม่รู้ว่าจะเล่นฮิมคุกได้หรือเปล่าเออมันตัดคีตัดไพ่อะไรหมดเลยนะครับปาร์เลยนะครับอ้าวแล้วมันตุยดูสถานการณ์เลยนะครับจังหวะเนี้ยโอ้โหไลซิ่งวืดนะครับที่หายแล้วกดเมนมาก่อนนะครับเมนผมสามารถมี ulti และรีเกนหลบได้นานนั่นเมนเหมือนกันละมามึงคิดจะกุยโอ้โหไม่ได้นะครับแม่งคือตรงนี้เนี่ยผมกะจะรอรีเกตหลบก่อนนะครับแม่งเอ้ยโดน ultimate สวนตายเลยไม่น่ารอดก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่แม่งสูสีกันมากเลยครับเสียดายผมพลาดในจังหวะของไอ้เจ้าเซลล์สุดท้ายเมื่อกี้นี้มากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเรากด ultimate ไปเลยโดยไม่ต้องคิดมากเนี่ยก็น่าจะทำได้ไปแล้วนะโดนยิงตายแม่งโดนเซลจูเนียร์ยิงตายกูอนาถจริงถัดมานะครับเป็น Fusion Warrior นะฮะรอบนี้เล่นเป็น comp ทีมแบบชัดเจนเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีคนหยิบโกจิต้าโฟเนี่ยขึ้นมาบ่อยมากขึ้นนะครับไม่รู้ว่าการมาของเซลเนี่ยมันจุดประกายอะไรนะครับอ้าวแล้วตรงนี้เราพลาดเลยนะครับนึกว่าเล่นเซล UL อยู่ชิบหายเลยไม่มีเกาะไปจ่าย debuff เข้าไปก่อนนะครับค่อยๆทำ damage กับศัตรูไปเรื่อยนะครับไปยังไงโดนไปก่อนนะครับโดนไปเรื่อยอ้าวเหลาโดนเหลาปีโอ้โหเหลาไปเรื่อยนะครับเหลาโอ้โหเหลาเหลาไปโอ้โหมัน drop combo อันนี้ไม่รู้มันแป๊กหรือมันมัน drop ได้เองจริงนะฮะแม่งเอ้ยคือมันเป็นจังหวะแบบแปลกๆนะครับโดนเลยคิดอยู่ว่าน่าจะ save นะครับผมยังไม่อยากเสียเซลล์ไปตอนนี้อ้าวแปลว่าไอ้คนนี้มันเข้มเลยครับมันทำทรงเข้มแล้วมันไม่ได้ drop เองแบบมันไม่ได้ drop หลุดมั่วซั่วนะครับมันทรงเข้มมะเนี่ยมาถึงผมจะตายแบบสามตัวละครเลยนะครับแม่งเหลาผมโหดมากอ่าแห่มึงมาทรงเหนือเทพซะแล้วมากดเมนมาก่อนนะครับนี่แถบไล่ไปเลยนะครับต้องใจเย็นๆแล้วพอเจอคนเก่งๆเนี่ยมาแถบไล่ไปหนึ่งทีนะครับยังไงเราไม่มีหมัดด้วยนะครับล้าไปไม่โดนไม่เป็นไรนะครับโอเคไหนยังไงนะครับดูสถานการณ์ก่อนเก็บอยู่นี่เก็บเป็นเพลินเกาะแตกไหมไม่อ้าวการ์ดเขียวงี้สวยสวยสิครับลิ้นพันนี่แน่อ้าวไม่ยอมเชงงี้ผมการ์ดเขียวเลยนะครับอย่ายื้อให้มันใช้เวลาเกตหลบนานอ้าวเหมือนจะรู้ด้วยนะครับเรียบร้อยโดนเราใบเดียวไงใบเดียวมึงก็จุยซี่พี่น้องมาไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าแต่สองล้านสี่เนี่ยผมเชื่อใจในเซลล์ของผมมากนะครับอ้าวเปลี่ยนมาเป็นเจ้าโกเทนคูสคิดว่าโกเทนคูสมี endurance น่าจะช่วยอะไรได้นะครับระเบิดไปอยู่ดีไม่รู้ว่าเลือกตามความเก่งหรือเผลอเรอนะครับยิงทิ้งไปก่อนหนึ่งที ไม่รอดนะครับ พลังแห่ง Zenkai อ่ะ พลัง Zenkai ห้ามันโหดนะ ดูสถานการณ์นะครับ น่าจะแถบเข้ามาหรือเปล่า รอดูก่อนนะครับ ผมเลยจะเอานิ้วไปแตะหมัดเรื่อยๆ สังเกตดูไพ่หมัดจะกระตุกกระตุกเป็นช่วงๆนะครับ ยังไงยังไงยังไง อ่ะ เอาดิดูเชิงกันนานจัดแม่งโดนเลยนะครับอ่ะ มา รับล้านมาก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยถ้ามันยังไม่การฟ้าหรือทำการไลซิ่งหรืออะไรมาเนี่ยผมจะรับไปก่อนนะ ตรงนี้กำลังคิดว่าจะยังไงดีนะครับ ปล่อยดูแลนแตกแล้วก็โอ้โห แม่งคอมโบไหลยาวแน่เลย คิดว่าจะต้องเสียชัวร์นะครับ รู้งี้ผมควรจะรีบเชนให้เร็วกว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าให้โต้มันแปลงร่างนะครับ แล้วเราเนี่ยตัดคอมโบโต้ไว้ได้แล้วนะ มา save ชีวิตเรามาก่อนนะครับ อ้าว แล้วโดนด้วยเรียบร้อย จังหวะนี้นะครับ การ์ดเขียวไปหนึ่งทีนะ อือหือ โดน ล้ม เดินขึ้นหน้ามาหนึ่งดอกนะครับ ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเซลเนี่ย ผมตีต่อไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็โดน drop ไพ่แล้วก็ล็อกตัวอยู่แล้ว ลาไปนะครับ เกาะแตกเรียบร้อย อ้าวโห มีการ์ดฟ้ามาอย่างนี้ บาสใส่ไปเลยนะครับ จบเกมได้เลยไงล่ะ อัลต้าโกจิตราก็ไม่สามารถสู้เซลได้นะครับ รอจังหวะไอ้ย่างลีเกตหลบนะครับ ต้องรอดูดีละ โอ้โห โดนแบบเชี่ย เชี่ยไม่รอด โอ้โห ต้องแบบว่าต้องเหนียวหน่อยนะครับ ทนไว้ อ้าว ล็อกหมัดกับล้านมันครับ การ์ดฟ้ามา เซลแดงมาลูก ผมเชื่อว่าคนนี้ทนได้นะฮะ I believe I can fly โอ้โห การ์ดฟ้ามาก่อนแล้ว quick move มานะ เห็นแล้วนะครับ นี่เนี่ย ผมตั้งใจหลบนะฮะ เพื่อที่จะได้การ์ดฟ้านะครับ เรียบร้อย อื้อหือ ว่าแล้วว่าเล่นมุกนี้ ยิงทิ้ง ไม่ตาย เสียดายจัง เออ quick move ตัดไปเลยนะครับ กดเมนมาก่อนหนึ่งดอกแล้วยังไงนะ พลาดมาโดนกูเกรดเอฟนะ อยากโดนไหมพลังลิงยักษ์อ่ะ อ้าว ก็เรียบร้อยนี่ฮะ โดนพลังลิงกู มานี่ อื้อหือกระตุกไปวิหนึ่งชัดเจนนะมันน่าชักปลั๊กไปแล้วนะครับ มันยอมรับไม่ได้ไง นี่เนี่ย ขว้างเลย ขอพลังหน่อยได้ไหม ขอพลังเกรดเอฟ โอ้โห ฮีฮีฮ่าฮ่าโอ้ย ต่อย ต่อยวืดต่อยอีกทีนึง เจอนี่กูหน่อย พลังกินปากพิฆาต โอ้ย ระเบิด เอือตุย เฮ้ย เก่งแค่ไหนก็พิง เอ้ย ก็แพ้ลิงจักๆนะเนี่ย จบแล้วนะคลิปในวันนี้นะฮะ รั่วไปบ้างช่วงท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าเป็นทีมที่สนุกมาก ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มเซลได้นะ